ไม่มี ในนี้น่ามีไหมวะ ไปดูกันพี่ว่ามีปลาไหม เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัดบังซิมนายหุย
เห็นมันวิ่งผ่าน
หุยจริงเหรอ
เนี่ย
น่าจะมีตัวผู้นะเห็นว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยตัวเมีย ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามแล้วว่าเราจะได้กี่ตัวจะเป็นเพลง ไปทุกคนมาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ไหม มีทุกวังมีทุกวัง โอ้ยมีฟองมีฟองมาลั่น หุย บังรุ่นบังซิมวัวกลัวมีจริง
ใช่ไงมึงเนี่ย
น่าหลายตัวเลย
มานี่โบด มึงอยู่ไหนมึงเนี่ย
อะไร เนี่ยมึงจับอยู่เนี่ย ไม่ดูไอ้โช เราดำปืด ดำปืดดำปืด ดำปืดดำปืด
เอาได้แล้ว
มีฟองไหม มันแล้วไปไหน แลด้วยว่ามีปลาหัวกลัวไหมนะ
รถซ้ำโลบางนั่น
เฮ้ยบังซิมแลหัวกลัวด้วย
จัดไปครับ
ในบ่อนี้มันของดี
ข้ามเลยก่อนนะวันนี้นั่นเนี่ยไปจับมาจะได้คิดกัน
บังรุ่นนี่ใจเย็นที่บังรุ่น บังรุ่น ผมเราได้แล้วตัวหนึ่งตัวเมียบังรุ่นใส่ ขวดในขวดอะ
ในกูอยู่ไหนพวก
ในถุงอยู่ไหนอะถุง ในถุงอยู่ไหน ในถุงอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
ไหนถุง
เฮ้ยผมมาดูของนู้นดีกว่า
จริงเหรอ ในถุงอยู่ไหนขวดอยู่ไหนพี่
มึงอะไรวะหัวน้ำมึง
ไหน
หัวไม่ได้ตัวนี้เด็กแพ้เลย
มันเออ
ตอนลงตอนหลดนะ
จริงเหรอ มึงเห็นว่าน่าจะมีตัวสวย
เดี๋ยวหาบวชได้บางอย่าง
ตรงนี้น่ามีตัวปั๊บเข้าไป
ถ้ามีบวชเดี๋ยวผมเรียกบางอย่างนะ
ได้จัดไปพี่ ฮันน่าฮันน่าฮันน่าว่าปืนนะ น่าน่า มีแต่ลงมันพี่เลยพี่ เราต้องหาที่ใส่ก่อนไหมพี่ ปะ โอเคโอเคได้ใส่นั้นได้ น้ำปืนไหม ใหญ่ไหม
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่ ในโลกนั้นน่ามีนะ น่ามีหมดนะในรูนั้น เนี่ยในรูนี้
ไม่ลงไม่รู้บางอย่าง
นั่นน่ะ น่ามีปลามันลักหยบอยู่ในรูนี้นะ ไม่มีพี่ หรือว่าหมดปลาแล้วพี่ มันเป็นหมายรับที่หมดปลาเร็ว ผมรอได้ปลาช่อนพี่ นั่นน่ะ เฮ้ยทุกคน นึกว่ามีโหวตอยู่ในนี้นู้ ไม่มี ในนี้นะมีเหมือนว่า มาดูกันพี่ว่ามีปลาไหม เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิ โอ้นี่ตรงนี้นะมีโหวตกันนะ โล ครับ ฮะเนี่ยโหวตเนี่ยโหวตเจอโหวตแล้วพี่ นี่เจอโหวต นี่ทุกคนโหวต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  ครับ เอา
ใช้มือไปเลย
ใช้มือไปเลยนั่นนะ เดี๋ยวดูกันว่ามีปลาไหมนะ มีปลาไหมมึงรู้เนาะ
ไม่น่า
เนาะได้ไหมกบบ่พี่นั้น แล้วปลาอยู่ไหมในนี้ เดี๋ยวเลยดิ โอ้กบนี้ เมื่อเจอโหวตบ้างนั่น แต่ว่าปลาไม่รู้อยู่ไหน หอยนี่ได้แล้วพี่ ตัวผู้ตัวเมียนี่ตัวเมียแล้วตัวผู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ตัวผู้น่าจะอยู่ในนี้ เนี่ยผมได้ตัวเมียพี่ นี่ตัวเมีย นี่ตัวเมีย ตัวผู้อยู่นี้ไหม ตัวผู้ไม่อยู่พี่
ช่วยอะไรนะ
ตัวผู้ไม่อยู่ ตัวเมียศูนย์ อุ้ยนี่ตรงนี้มีโหวตกันแล้วพี่
ยำแล้ว
ปลาถูกหมดแล้วพี่ ไอ้ตัวเมียแล้วทำปืนทีนี้
เนี่ย
ใส่บล็อกไปก่อนเหรอ ตัวเมียถอยเอาก่อนทุกคน
ตัวเมียนี่ไม่พัน
ไม่พันไม่พันอนาคต ศูนย์บอล จริง ได้ดับแล้ว เอาบางรุ่นใส่ตัวเมียก่อน ตัวเมียสวยในอนาคต มันได้เอาฟ้าที่ใส่ก่อน อุ้ยบางซิมมีสิทธิ์บางรุ่นใส่ที่ก่อนพี่ บางรุ่น ใส่ก่อน เอามาที่เอามาที่ ตัวเมียนี่สวยจริง นี่ทุกคน บางรุ่น บางรุ่น เร็ว ใส่ถุงก่อนพี่ เฮ้ยเราต้องได้ที่เราต้องเซียนดิ งั้นไปหาที่รับ เอาหน่อย ดูพี่ ของแท้รุ่น เราพับฟองอีกเลยไหมได้ดิ เราน่าจะพับฟองจริงๆมึงชิมเนาะ เพราะว่า มารุนว่ายน้ำเหรอ ไม่มีเหรอที่มารุนไปตรงนั้น อุ้ยมึงชิม ไม่อะไรใหญ่ เอามา เอามา ไหน เอามาที่มังรุ่น ไหน ใหญ่จริงเหรอ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หมายรับเลยนี่พ่อแม่แม่พัน อะไร
แล้ว
สวยเลยพี่ จุ่มนี่เลย ไปต่อพี่ น่ามีโฟงนะอันนอนแถวนี้เนาะ นี่ตรงนี้น่ามีนี่เหมือนป่ะ ตักเมื่อกี้ได้ไหม ห่อเนี่ยโฟงพี่ ห่อได้เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้ย
น้อยเห็นไหมบอกแล้วนะ
เดินผ่านยังไงไม่เห็นวะ
เออ ดำปืนเลยพี่
ลูกฟองมาเห็น
ไหน จริงเหรอเฮ้ยนะเออใช่ใช่เข้าไปเลยเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ฟอง ทุกคน มันดำฟองอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเมื่อกี้ ได้ไหมพี่ ไหนไหนไหนฟองก่อนดิ เออนะ ไหนพี่ปลาวิ่งออกมาไหม ได้ไหมพี่ นี่เหมือนว่าตรงนี้ได้มี อะไร ควายวิ่งลงในเม็ดได้ เม็ดได้ปลาฟอง มาเนอะ ตรงนี้เม็ดได้ปลาฟองเมื่อกี้ สวยเลย
แล้วควายลงไปหมดเลยผมกำลังจะไปพอดีก็ปลาควาย
เนี่ย ได้มาจริงเหรอควายหรือว่าหัว
เออไหนวัวหรือควายเลย
ไหนมีคนเหรอ
ไม่เขา
ดูตัวเมีย
เอาเลยถือไปเลยพี่ เฮ้ยมันแค่เดินไปหรอก
จริงเหรอ
เออไปแล้ว
เฮ้ยไม้สวย
มาเลยทำไม
ตรงนี้น่ามีฟองเหมือนกันป่ะ จริงถ้าเราหาดีๆ1,000,000%พบฟองแน่
ผมไม่ได้เดินไปเที่ยว
ตรงไหน
เอ้าเดี๋ยวว่าผมจับอยู่นี่หมดแล้ว
จริงเหรอเร็วหนัดเลยมันนั้น
มุมด้านหลังของ
ไม่มีเลยมันนั้นไม่พบเลย
ไม่เดินไป
นัวปลาบอกกลัววิ่งอยู่ตัวหนึ่ง บังเห็นว่าน่าจะมีฟองสักตัว
คิดว่ามีแน่นี่
1,000,000% ใช่ไหมฟิล์ม ตามเข้าไป เออเนี่ยมึงเห็นพบฟองแล้วจริงๆเห็นไหม เนี่ยมึงซิมาเร็ว เนี่ยมึงซิมึงเห็นพบฟองแล้วจริง
จริงไหม
จริงเนี่ยเกี่ยวทำไม
โอ้จริงจริงจริง
น่าฟองทุกคน มาแล้วงั้น เห็นดักไว้แล้วเนี่ย มาดูว่ามันจะวิ่งออกมาไหมดูดิว่า นี่ฟอง
มันมีตัว
ฮั่น
เลยไม่เห็นพอแล้ว
น่ะเอา
ไม่ตายแล้ว
จริงเหรอแปลกเลยนะ
มึงมีตัวเมียมึงเนี่ย
มันเลย เอาได้ปลาเหรอพี่ เอาปลาอยู่ไหนพี่ เอาลงเลยดิ
เออแล้ว
เอาโอ้ยได้แล้ว เนี่ยพี่ได้ตัวผู้มา เงี้ยบอกแล้วใส่ถุงพี่ใส่ถุง เอาให้ปูเอาให้ปู
ใส่เลยใส่เลย
เอาให้ปูเอาให้ปูเนี่ย
เอาใส่เลย
ปลาวอดปลาวอด ขับแล้วพี่ขับแล้ว
รุ่นปิ้ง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 ไปแล้ว
ไหน
ปิ้งเข้าแล้ว
มันเข้า
มึงเห็นบอกแล้วว่ามีแน่นอน
เอาอย่านี่
ตรงนี้มีตัวไหม ตรงนี้นะมีน้ำพองกันนะมึงซิมเหรอ เอาไป ได้ไหมมึงซิมมีไหมในดวนน่าจะมีนะ เข้าไปเลยดิ
แล้วมันก็เช็ค
น่าจะมีฟักฟอง เพราะว่าดูจากหลักการแล้วมึงเห็นเซียนเห็นไหม ฟักฟองบางชื่อมันเลยเมื่อกี้ ของรุ่นเอาให้ครบแล้วคงดิ
เจอที่อ่ะ
ไม่เจอเหรอมึงซิมเข้าไป ไหนยอมไปไหนดูปลาดิพี่
ยังไงปลา
ไหนดูปลาดิ นั่นในดวนน่ะมีเหมียวเราลงไปตักเลยดิ เออดวนแหละ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปอื่นจะไปเอง